บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหยวน วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ของเซียนหยวนเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง เลขมันออก เลขบนออก 37 เลขล่างออก 10 นี่พี่น้อง ของเซียนหยวนนะเขาเลขวิ่งเขาตะศูนย์นะพี่น้องได้8 กับ 0เข้าที่ 0จับคู่หลุย ตามกันต่อ คือเก่า เขาก็มีให้เบิ่งของเก่าเนาะพี่น้องหลักฐานของเก่า หลุดก็มีให้เบิ่ง ศุกร์ที่ 18 วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง 8 กับ 2 8 กับ 2บ่มีตัวเน้น มาเบิ่งพี่น้องจะได้จับคู่ สอง สอง หนึ่ง สอง 18 26 มาตามคนรัฐบาลไทยบ่ 26 28 68 98 98 48 48 58 บ่มีกันเบิ่นเนาะ งวดนี้ได้เก้าคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า งวดนี้มีเก้าคู่แล้วพี่น้องเด้อ งวดนี้มีเก้าคู่บ่ถึง 10 งวดนี้ จาก 11 เหลืออยู่เก้าบาดนี้พี่น้อง เน้น 58 26 28 68 เน้นติด 8 หมด ติด 2 สองคู่ เน้นให้สี่คู่ เน้นสี่คู่พี่น้อง เน้นสี่คู่ พี่น้องแคปหน้าจอวันศุกร์ที่ 18 นี่ ลาวเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 2 จับคู่ 22 12 18 26 28 68 98 48 58 เน้นที่ 26 28 68 58 เน้นสี่คู่พี่น้อง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา นี่ ลายมือเพิ่น เบิ่งง่ายๆ จำง่ายๆ สัญลักษณ์เพิ่นลาววันศุกร์พี่น้อง ตอนนี้แหละ วันที่ก็บ่เคยเขียนนะพี่น้องนี่ เอาตามนั้นครับผม ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ไม่ชอบก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณเซียนหยวนหลายๆ โชคหมานกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชค สวัสดีครับผม